สวัสดีวันจันทร์วันตี้ 3 มิถุนาเจ้า ตี้บ้านดอนจืนเจ้า ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่เจ้า 7 โมง 45 นาทีเจ้า ยังสะลึมสะลืออยู่ ยังครึ้มๆ อยู่ แดดก็ยังบ่ส่องเตื้อ จะบดก็ว่าจะแดดก็บ่ฮู้วันนี้ <laughs> อาหารเจ๊านี้เจ้า น้ำพริกเห็ดถอบเจ้า กับไข่ต้มเจ้า <laughs> แค่นี้ก็อิ่มอร่อย <laughs> น้ำพริกเห็ดถอบลำๆ เจ้า เอาไปคั่วก่อนเนาะ คั่วตึงพริกตึงหอมอะในกระทะ แล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็เอามาจ่าวแหมหน้อย ก็นี่บ่จ่าวละ เอาอันธรรมดาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะ นึกว่าจะได้กิ๋นเมินๆ ลำก็เลยกิ๋นเพลิน แหม 2-3 วันก็หมดแล้วเจ้า เดี๋ยวตำแหมใหม่ <laughs> หวัดดีเจ้า